พอเริ่มตั้งตัวได้แล้วตอนนี้ตั้งตัวได้แล้วโอ้ยธุรกิจพอพอแบบจะไปได้แล้วนะครับคราวนี้อาจารย์ครับมันมีปัจจัยหลายอย่างที่มันเกี่ยวข้อง
อืม อืม
บางอันไม่อยากสนใจ
ไม่ได้ถ้าเกี่ยวกับลูกค้าไม่ได้
ตัด อ่ะกับลูกค้าไม่ได้แล้วอะไรบ้างที่เราตัดทิ้งได้
ไม่ได้ อะไรที่ไม่เกี่ยวกับลูกค้าตัดทิ้ง
อ้าว
อืม
คือเกี่ยวกับไอ้คนผลิตเนี่ยตัดได้เลยใช่ไหมอาจารย์บางตัว
เปล่าสิเพราะว่าอย่างการผลิตเนี่ยสมมติถ้าในกระบวนการผลิตมันผลิตสินค้าที่ไม่ได้นั่นกับลูกค้าแล้วปัจจัยอะไรที่มันทำให้สินค้าไม่ได้คุณภาพตามที่เราจะสนองลูกค้า
อืมครับ
เราตัดไม่ได้
ครับ
เออถ้าสมมติเราไม่ได้ผลิตเองเราก็ต้องจี้ไปที่ผู้ผลิตให้คุณทำงี้ไม่ได้นะไม่งั้นผมก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนผู้ผลิตเพราะในโลกของธุรกิจที่เสรีไม่ต้องกลัวบริษัทที่จะผลิตไอ้สินค้าที่เหมือนกันไม่ได้มีบริษัทเดียวเดี๋ยวนี้แล้วเขาเนี่ยจะแข่งกันเองเขาจะไม่ทำร้ายผู้ซื้อเขาหรอกเพราะในขณะเดียวกันเราเนี่ยเป็นนักธุรกิจผมขายสินค้าให้อาจารย์สมมตินะแต่ผมจ้างคนอื่นไปผมนี่เป็นลูกค้าของไอ้คนนั้นอีกทีนะเพราะนั้นเขาก็ต้องดูแลผมเป็นลูกค้าเหมือนกันก็ต้องดูแลลูกค้าอย่างผมให้ดีที่สุดเพราะนั้นเขาต้องมีการรับประกันเห็นไหมเพราะถ้ามีปัญหาเขาต้องรับเคลมรับอะไรหมดเดี๋ยวนี้เพราะนั้นเราไม่ต้องกลัวส่วนไอ้ที่โดนหลอกโดนอะไรกันส่วนใหญ่จะไปซื้อจากไอ้พวกที่อะไรตีหัวเข้าบ้านทั้งนั้น
ครับ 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 อืม ครับผม อ่าฮะครับผม ครับ ครับ อืมครับ
แล้วก็จะมาโวยวายอะไรก็ยอมให้เขาตีตั้งแต่ตอนแรกแต่ถ้าเป็นบริษัทที่ได้มาตรฐานที่อยู่ภายใต้การแข่งขันเงี้ยเขาดูแลลูกค้ากันเป็นทอดทอดทอดผมดูแลอาจารย์เขาก็ดูแลผมไอ้ไอ้ไอ้
อ่า อ่าฮะครับ
ไอ้คนที่ขายวัตถุดิบให้เขาเพื่อมาผลิตสินค้าให้ให้ผมเขาก็เป็นลูกค้านั่นอีกต่อเขาก็ดูแลคนคนนั้นอีกทีใช่ไหมเพราะว่าแหล่งที่จะซื้อมีตั้งเยอะแยะเพราะนั้นไม่ได้เลยอาจารย์ถ้าเกี่ยวกับลูกค้าไม่ได้
ครับ อืมฮึ ครับ ไม่ได้คราวนี้ย้อนมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของผมบ้างนะครับเอ่อมันมีอะไรบ้างครับที่มันเป็นปัจจัยที่เราสามารถที่จะตัดทิ้งหรือว่าละเลยได้บ้างฮะมีไหมฮะ
อืมเอ่อ ถ้าปัจถ้าปัจจัยที่ไม่เกี่ยวข้องอย่างสมมติว่าเราขายก๋วยเตี๋ยวหมู
ครับ
ก็แน่นอนเราคงไม่ไปสนใจราคาเนื้อมันหรอกถูกไหมเออมันไม่เกี่ยวนี่เออหรือว่าไอ้ไอ้รสชาติที่จะไปทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเราก็ไม่เกี่ยวสมมติเราขายหมูอย่างเดียว
อ๋อ ครับ ครับ
หรือปลานี่เราเราก็ไม่เกี่ยวแต่เราก็ต้องคัดไอ้หมูที่มีคุณภาพถูกไหมในราคาที่โอเคเพราะว่าทำให้เราจะได้กำไรที่สูงสุดใช่ไหม
ครับ อ่า ครับผม
พวกพืชผักอะไรพวกนี้ที่มาใช้ก็ต้องเป็นที่มีคุณภาพส่วนอะไรที่ไม่เกี่ยวเราก็ไม่ต้องไปยุ่งมันหรือสมมติว่ากลุ่มลูกค้าเราอย่างเราขายข้างถนนใช่ไหม
ครับ ครับ
กลุ่มลูกค้าเราก็เป็นคนที่ระดับรายได้ปานกลางถึงระดับข้างล่าง
อืมครับ ครับ
เราคงไม่ไปเรียกไฮโซมากินในพวกนี้เราเราก็ไม่ต้องสน
ก็ก็ไม่ไปพิจารณาแล้วใช่ไหมอาจารย์ครับ
โอ้ยนานๆมันจะมาสักทีมันคงแบบหลงมาจากไหนแล้วหิวมากอะวันนั้นเลยไม่เข้าโรงแรมหรูๆ
<chuckles> เออครับ
เนี่ยอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจแต่อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเนี่ยเราก็สนใจเพราะว่าเราไปเอาปัจจัยทุกอย่างมา
ครับ อือฮึ
มาคิดมันมันมันไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะอืม
ครับ อ่าแล้วมีอีกบางอันอาจารย์คือบางคนเนี่ยโอ้โหอยากจะขายดีลงทุนทำโฆษณา
อืม
ซึ่งดูแล้วไอ้โฆษณาเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบทำให้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยขึ้นเนี่ยตัดทิ้งได้ไหมอ่ะ
คือถ้าแค่ขายก๋วยเตี๋ยวนะผมคิดว่าแล้วไม่ได้มีสาขามากถึงขนาดแฟรนไชส์นะ
ครับ ครับ
ติดป้ายให้พอเห็นก็พอแล้ว เเพราะว่าอย่างผมบอกแล้วเห็นไหมอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกว่าที่อาจารย์บอกว่าอะไรนะมาเขียนโปรแกรมคณิตศาสตร์ใช่ไหม
อืม
<laughs> มันจะทำไปทำไมใช่ไหมเพราะว่าบางอย่างมันใช้การสังเกตง่ายๆเอาก็รู้ถูกไหมเพราะนั้นไอ้ไอ้เรื่องที่จะมาทำแล้วลงทุนมากไปเนี่ยมันก็ไม่มันก็ไม่เหมาะสมนะสมมติว่าร้านเราเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วอยู่ข้างถนนแต่สมมุติถ้าร้านเข้าในซอยนี้มันก็แล้วแต่ถูกไหม
ครับ ครับผม อืมฮึครับผม
อันนั้นอาจจะจำเป็นที่เราจะต้องมีป้ายที่ดูดีหน่อยเด่นหน่อยใช่ไหม
ครับ
แต่ไอ้ทำเลมันก็สำคัญผมไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าอย่างอาจารย์เคยมีประสบการณ์หรือท่านผู้ชมเคยมีประสบการณ์อย่างร้านอาหารเนี่ยหลายๆร้านเนี่ยเราเห็นว่าแม้จะอยู่ไกลแสนไกลเข้าไปลึกแสนลึกลูกค้าก็ยังเข้า
คนก็ไป
ถูกไหมเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่าคุณทำอาหารได้ถูกปากถูกคอเขาหรอไม่ใช่เขาใจบุญกลัวคุณจะไม่มีคนกินอืม เพราะนั้นเออแต่ว่าโอเคเราไม่ได้เราไม่ได้ปฏิเสธว่าถ้าร้านติดถนนเนี่ยมันก็จูงใจมากกว่าแต่ร้านติดถนนเนี่ยจะชนะร้านที่อยู่ในซอยได้
อืมฮึครับ
อย่างน้อยเอ่ออาหารนี่ก็ต้องถูกปากถูกคอลูกค้าไงใช่ไหมแต่ว่าอย่างอาจารย์บอกถ้าแม้จะโฆษณาแล้วขายได้วันหนึ่งสองสามพันลงทุนโฆษณาวันหลักพันก็คงไม่ไหวมึงจะมันก็ดูความเหมาะสมอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะ
อ่า ครับผม อ่าครับ เออในโลกของธุรกิจเนี่ยผมว่ามันก็คงมีปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ที่สำคัญก็คือบางปัจจัยเราสามารถที่จะตัดได้
อืม อืม ได้แต่มันไม่เกี่ยวกับของเรา
แต่ว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าสินค้าหรือว่าการบริการที่จะทำให้ธุรกิจนั้นเจริญเติบโตหรือว่าขายได้ดีเนี่ยเราไม่ควรที่จะตัดอย่างยิ่งถูกไหมครับ
อืม ไม่ตัดไม่ได้เลยแหละ
อืมละเลยหรือมองผ่านก็ไม่ได้
อืม ไม่ได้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 ลูกค้าเปลี่ยนใจได้ทันทีนะอย่าทำเป็นเล่นไปเนี่ยเนี่ยท่านอย่าล้อเล่นกับลูกค้านะท่านล้อเล่นกับคนที่บ้านได้แต่ห้ามล้อเล่นกับลูกค้านะลูกค้านี่ไม่ได้คนที่บ้านเนี่ยล้อเล่นมันงอนแป๊บแป๊บเองอะ
อือฮึ อ่าฮะ
ลูกค้าพองอนแล้วเนี่ยมันไป
ไม่มาเลย
โอ้ยากอะผมบอกแล้วยาก
โอ้สรุปส่งท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับคือท่านต้องเข้าใจปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้า
อืม